สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววราลักษณ์ ชัยพันธุ์นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของโลหะนอกกลุ่มเหล็กนะคะ ก็เราจะมาพูดถึงโลหะนอกกลุ่มเหล็กกัน ก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือมีโลหะหนักแล้วก็โลหะเบานะคะ โลหะหนักก็จะแบ่งออกเป็นสี่อย่างก็คือจะประกอบด้วยมีดีบุกตะกั่วทองแดงแล้วก็สังกะสีในส่วนนี้คือคือเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของทองแดงนะคะ ก็คือทองแดงเนี่ยจะเป็นธาตุที่เกิดขึ้นเองทำตามธรรมชาติในรูปแบบของทองแดงหรือว่าสินแร่ทองแดงเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือทองแดงผสมกับทองแดงบริสุทธิ์ทองแดงผสมคืออะไรคือจะประกอบด้วยทองเหลืองทองสำริดแล้วก็อาจจะมีนิกเกิลผสมอยู่ประมาณ สี่ถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนทองแดงบริสุทธิ์เนี่ยก็จะประกอบด้วยทองแดงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีความอ่อนความเหนียวสามารถรีดขึ้นแผ่นได้ แล้วก็ดึงเป็นลวดได้ง่ายโดยไม่ขาดนะคะ เราจะมาดูประโยชน์ของเอ่อทองแดงกันนะคะ ก็ใช้ทำเครื่องมือพวกถ่ายเทความร้อน ใช้ทำเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็อาวุธ แล้วก็ใช้ทำสายไฟฟ้า ส่วนคุณสมบัติเนี่ยก็จะมีมีความต้านทานจำจำเพาะต่ำมีเออเป็นตัวนำไฟฟ้าที่ดี ต้านทานความร้อนได้ดี เป็นตัวนำความร้อน แล้วก็ไม่มีสารแม่เหล็ก ต้านทานแรงดึงได้ดี แล้วก็ทนทานต่อการกัดกร่อนนะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูในฝั่งของโลหะเบากันนะคะ ก็จะแบ่งก็จะยกตัวอย่างมาหก ประเภท ก็ที่ที่ที่จะพูดถึงก็คือจะมีอลูมิเนียมกับแมกนีเซียมส่วนเบริเลียมลิเธียมแคลเซียมโซเดียมเราไม่ได้พูดถึงนะคะ เรามาดูอลูมิเนียมกันก่อน เอออลูมิเนียมเนี่ยคือเป็นแร่ทางธรรมชาติ มีความมันวาวอ่อนแล้วก็ดัดง่ายนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นอลูมิเนียมแบบผสมกับแบบบริสุทธิ์อลูมิเนียมแบบบริสุทธิ์เนี่ยก็จะดูในฝั่งนี้ เอ หนึ่ง ถึง เอ สี่ มันจะแบ่งออกเป็นสี่ประเภทก็คือ เอ หนึ่ง เนี่ยจะมีเออเปอร์เซ็นต์ของอลูมิเนียมเนี่ย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เอ สอง เนี่ยก็จะประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้า เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เอ สาม ก็ เก้าสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ สี่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ส่วน ฝั่งของอลูมิเนียมผสมเนี่ยก็จะมี เอ่อผสมก็จะมีซิลิคอน แล้วก็มีซิลิคอนบวกกับแมกนีเซียม แล้วก็สังกะสี แล้วก็ดีบุกนะคะ ส่วนคุณสมบัติของอลูมิเนียมเนี่ยก็คือทนทานต่อการเกิดสนิม แล้วก็ราคาไม่แพงหาซื้อได้ง่าย อ่า ต่อไปเราจะมาดูแมกนีเซียมกัน แมกนีเซียมคือเป็นธาตุที่มีมากเป็นอันดับแปดนะคะของโลก แล้วก็เป็นส่วนประกอบของกลุ่มโลกด้วย ก็จะแบ่งออกเป็นบริสุทธิ์กับผสมเหมือนกับอลูมิเนียม บริสุทธิ์ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ของแมกนีเซียมเนี่ย เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็แบบผสมเนี่ยก็จะมีแบ่งออกเป็นเอ่อสองอย่างก็คือแมกนีเซียมกับซิงค์ แล้วก็แมกนีเซียมซิงค์กับ เอ่ออลูมิเนียม แมกนีเซียมกับซิงค์เนี่ยก็จะทนต่อการกัดกร่อนของน้ำทะเล ส่วน แมกนีเซียมบวกซิงค์กับอลูมิเนียมเนี่ย คืออลูมิเนียมเนี่ยจะมาเพิ่มความแข็งให้แมกนีเซียมนะคะ อ่ะ ต่อไปเราก็จะมาดูคุณสมบัติของแมกนีเซียมกัน ก็คือจะมีความหนาแน่นประมาณ หนึ่งจุ เจ็ดศูนย์เก้า กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ แล้วก็รีดเป็นแผ่นได้ง่ายนะความร้อนแล้วก็ นำไฟฟ้าได้ดีมากอ่ะลืมบอกในส่วนของโลหะเบากับโลหะหนักเนี่ยโลหะเบาเนี่ยคือโลหะที่มีเหล็กแล้วก็มีความหนาแน่นน้อยกว่า ห้า กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เดซิเมตรนะคะ แล้วก็ส่วน โลหะหนักก็จะมีความหนาแน่นมากกว่าค่ะ ก็จบการรายงานค่ะค่ะ